พลอยเพทายเมื่อเปิดไฟนะครับ เมื่อเปิดไฟก็จะเห็น สีใสขึ้นนะครับสีใสขึ้น ใสสว่าง นะครับเปลี่ยนสีตามแสงนะครับ เปลี่ยนสีตามแสง แสงจ้าก็สว่างครับแสงมืดก็สีเข้มขึ้นนะครับ พลอยนี่จะเปลี่ยน สีตามแสงเขาบอกบางคนเขาบอกว่าตอนกลางคืนก็สีหนึ่งตอนกลางวันก็สีหนึ่งมันใช่นะครับมันปรับตามสภาพแสงพลอยนะครับ บางคนบอกเปลี่ยนสีได้ก็ใช่ครับถ้าสีมืดตอนกลางคืนก็สีเข้มกลางวันก็สีสว่างใสสวยกลางคืนก็สีออกแดงเข้ม นะครับแต่อยู่ในที่มืด บางคนเขาบอกพลอยนี้วิเศษเปลี่ยนสีได้เป็นพลอยไม่ธรรมดาครับ เหมือนกันพลอยเพทายก็เปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะครับเหมือนกันให้ดู สีตามแสงนะครับ